เก็บแต้มครับวันนี้เล่นกันสองรอบ ใช่ครับ
เฮ้ยพี่เต้เขา
ใช่เหลืออีกสองแมตช์พี่เหลือเหลืออีกสองแมตช์แมตช์นี้กับอีกแมตช์หนึ่ง
ไอ้คิม คิม
อ๋อผมนึกว่าแข่งสองรอบ ใช่ใช่ใช่
คราวที่แล้วมันสามทีมคนมันน้อย
อ่าใช่ใช่โอเคผมเข้าใจแล้ว ขอไปฮะวันนี้เล่นกันเก็บแต้มแบ่งกลุ่มฮะที่หนึ่งกับที่สองจริงเอาแล้วเรียบร้อยโอ้ย
เอ้า แปดห้านำ
เอาละฮะ คู่นี้ชนะเข้าชิงที่หนึ่งฮะแพ้ชิงที่สามฮะ
กำลังอ้องอยู่
เอ๊ะถึงได้จับยาวนิดนึง ลองตัดข้างในลองหนึ่งที่เอาแบกให้กับพี่เตะพี่เตะจิ้มไม่เข้า โอ้แล้วเรียบร้อย หากข้อมาพี่โด โดเข้าซ้ายให้น้องดอมน้องดอมปาดพี่รถไฟเรียบร้อย
ใช่พี่รุ้ไฟทันพอดี
โอ้ห้าประตูศูนย์ทั้งหมดเวลาการแข่งขันนะ เป็นทางด้าน